เลยจะเห็น คุณลุงทำความสะอาด โป๊ะ ศาลาที่ให้อาหารปลา นี่ ลุงก็จะตักน้ำมาล้างแล้วก็จะไม้กวาด ขัด เราไม่เคยมาตอนเช้าเลย ขนมปัง เอาเก้าอี้ร้อนเหรอคะลูก
ร้อนอ่ะ ค่ะ
แดดวิตามินนะ เป็นแดดวิตามินดีรับได้นะ
หือ
น้ำเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมเกือบขึ้นเต็มโป๊ะเลย เอาด้านข้างก็ได้ลูก
แกะให้หน่อย
ฉีกเลยน้องซีฉีกเลย น้องซีฉีกตรงขนมปังดีคะฉีกตรงเนี้ยฉีกตรงเนี้ยฉีกตรงกลางถุงตรงเนี้ยลูก เออเอานิ้วจิ้มเข้าไปเลย เอานิ้วจิ้มเข้าไปเลย
ไม่อยากกินเราแกะให้หน่อย
ชิมก่อนพี่ปาไหม <laughs> โยนนะคะ จริงอ้ำ อุ้ย ก้อนใหญ่มาก เอาก้อนเล็กๆหน่อย พี่ปาอะไรเนี่ย พี่ปาทำไมตัวเหลืองอะเนี่ย พี่ปาตัวสีเหลืองไปแล้ว โยนแบ่งให้พี่ปากินบ้างลูก ขนมปังที่นี่อร่อยนะคะ
อารมณ์เป็นก้อนเลยมันจะได้แย่งกัน
ไม่เอาเขาแย่งกันเขากินได้ตัวเดียวลูกต้องฉีกให้เขานะคะ ต้องฉีกให้เขากินอ้าว ติด เขี่ยลง
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้โยนชุ่ม ต้องมาฝั่งนี้นะคะพี่ปลาจะเยอะอันนี้เหมือนน้ำปล่อยมานะ คุณผู้ชมน้ำแรงมากเลยน้ำไหลแรงมาก ดูสิคะ
หนูว่าแดดมันร้อนนะ
แดดมันร้อนก็ไม่เอา อันนี้นกอะไรบอกคุณแม่สิ
นกพิราบ
นกพิราบมีเชื้อโรคเยอะอย่าไปเข้าใกล้เขาเนาะ อ้าวให้อาหารพี่ปลา คุณแม่จะนั่งรอโอ้โห พี่ปลารังน้องซีกิน ขนมปังของน้องซีเยอะเลยอะลูก น้องซีก็กินพี่ปาก็กินได้บุญกันทั่วหน้าเลย
ชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย โอ้ยเต็มปากเลยอ่ะ คุณแม่ไม่รู้ว่ายังมาทำบุญหรือว่าจะมากินขนมปัง
นี่มันค่ะค่าย
ใช่ค่ายติดกับโรงเรียนน้องซีนะคะ ใกล้แฟลตเรามาก แต่ว่าจะถูกกั้นด้วยแม่น้ำน่านนั่นเอง
แล้วเราเคยกิน ป้อนอาหารปลาตรงนู้นอ่ะ
อืม ใช่ อร่อยเหรอลูก
อร่อยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
ชิ้นสุดท้ายจริงๆแล้วปิ้ง มองเห็นพี่ปาแล้วก็ใจเย็นชื่นใจ
หนูชอบกินอ่ะ
สายน้ำไม่ไหลกลับเย็น จริงหรือเปล่าที่เขาว่าสายน้ำไม่ไหลกลับ มันจะมีทางย้อนมาได้ไหมอะคะคุณผู้ชม ไม่เนาะ มันต้องไหลไปทางนี้เรื่อยๆใช่ไหม ไหลไปตลอดตลอดตลอด ต่อให้น้ำแห้งยังไงมันก็ไม่ไหลกลับใช่ไหม อันนี้ปล่อยมาจากเขื่อนนะคะคุณผู้ชม น่าจะเป็นเขื่อน นเรศวร จังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง นี่ข้างในโป๊ก็จะมีบรรดานกพิราบแหมคุณลุงเขาเพิ่งทำความสะอาดไปนะเนี่ย ต้องมาเดินกัน เดินได้แต่ห้ามอึนะ
ที่แต่เนื้อหมูเลย
ลุงเพิ่งทำความสะอาดไปเองใช่ อร่อยไหมลูกขนมปัง <laughs> เอาถุงไปทิ้งขยะค่ะ ก็จะมีจุดที่ทิ้งขยะสำหรับ เป็นถุงขนมปังนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อเป็นกระปุกหรือว่าของอาหารปลาก็คือต้องเอาขึ้นไปคืนข้างบนเนาะ